มารุ่นนี้นะครับเป็นหลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าศาลาลอยนะครับ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะครับ ในรูปแบบของเหรียญศูนย์ห้านะครับ นี่ รุ่นนี้ต้องดูให้ดีๆนะครับ จะมีเหรียญเสริมนะครับที่ไม่ทัน แต่เหรียญที่ทันนะครับเหรียญที่ทันหลวงพ่อสงฆ์จะต้องเป็นเหรียญที่คมชัดนะครับแต่ผมส่องให้ดูนะครับ นี่ ในหน้าหลวงพ่อสงฆ์เห็นไหมครับคมชัดลึกนะครับ นี่ต้องมีความคมชัดนะครับ นี่เหรียญที่เสริมออกมาจะเป็นเหรียญเบลอๆนะครับนี่ดูจีวรนะครับลึกชัดนะครับ แขนหลวงพ่อสงฆ์มือหลวงพ่อสงฆ์เนี่ยนะครับชัดลึกนะครับนี่ จีวรนะครับคมชัดมากนะครับไม่เบลอนะครับ พื้นเหรียญนะครับเรียบตึง ต้องเป็นบล็อกนี้เท่านั้นนะครับถึงจะทันหลวงพ่อสงฆ์นะครับ ดูเม็ดไก่ปลานะครับเม็ดไก่ปลาใหญ่ นี่ หลวงพ่อสงฆ์นะครับ พื้นเหรียญนะครับมีความเรียบตึงนะครับนี่ ดูที่ความคมชัดนะครับนี่ดูนะครับ นี่ต้องคมๆแบบนี้นะถึงจะทันหลวงพ่อสงฆ์นะครับนี่ ด้านหลังนะครับ นี่ยันนะครับ ยันเหมือนเส้นขนมจีนไปแปะอยู่เลยนะครับยันใหญ่ นี่ตกสอนนะครับวัดเจ้าฟ้าศาลาลอยนะครับ นี่สองพันห้าร้อยยี่สิบหกนะครับ พื้นเหรียญนะครับมีความเรียบตึงนะครับ นี่ไม่บวมนะครับ หูเหรียญนะครับมีรอยปิ้นนะครับนี่ เห็นไหมครับคล้ายๆรัศมีเลยนะครับนอกจากการปั๊มนะครับนี่ นี่ดูขอบด้านข้าง ขอบปั๊มกินครึ่งและฉีกขาดนะครับ นี่ เหรียญที่มีลักษณะ ล้อเหรียญศูนย์ห้านะครับที่ทันหลวงพ่อสงฆ์นะครับ ต้องเป็นบล็อกนี้เท่านั้นนะครับ นี่ ให้ดูที่หน้าตาหลวงพ่อสงฆ์นะครับ นี่คมชัดนะครับ นี่ดูนะครับเส้นนะครับดูเส้นหน้าผากนะครับ ดูจีวรนะครับให้คมให้ชัดแบบนี้นะครับ แท้ทันหลวงพ่อสงฆ์นะครับต้องเป็นบล็อกนี้นะครับ นี่ราคาเล่นหาก็ไม่แพงนะครับหลักร้อยกลางๆนี่